สวัสดีครับ ผม Steve Ghost Hunter วันนี้นะครับผมก็จะมาล่าท้าผี แล้วก็มาล้างแค้นนะครับ ผีบางตัวที่เคยตอกผมไว้นะครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับในแบ็คลิสต์เนี่ยมี 2 ตัวนะฮะ อุ้ย อุ้ย เสียงนาฬิกาดัง แป๊บนึง ผมตั้งนาฬิกาปลุกไว้ พอดีเพิ่งตื่นนะฮะ โอเค ในแบ็คลิสต์เนี่ยมี 2 ตัวนะครับ ก็จะมี Poltergeist กับ Myling นะครับ ที่มันได้ตอกผมไว้ล่าสุดนะฮะ โอเค quest ก็จะมี Clean Area ได้ทูบนะครับ แล้วก็ Repel อุ้ย ไม่ยากแล้วก็ถ่ายรูปผีนะฮะ โอเคนะฮะ <coughs> เสียงอาจจะแปลกๆนะครับ แล้วก็รู้สึกเจ็บคอเล็กน้อยนะครับ <coughs> โอเค โอเค เป็นหวัดด้วยนะฮะ โอเค ก็เพิ่งตื่นของจริงอ่ะ เออ เอาง่ายๆอ่ะ เอาง่ายๆเข้าใจไหมอ่ะ เสียงเป็นอะไรวะ เสียงเป็นอะไร <coughs> โอเค เดี๋ยวผมต้องเปิดนาฬิกา เอ้ย ต้องเปิดนาฬิกาจับเวลาไว้นะครับ <coughs> สเต็ปซิลไหม <coughs> สเต็ปซิลไหม เป็นหวัดด้วย โอเค ของแท้ เอ้ย เดี๋ยวโรยเลยครับ เราจะดูว่าเป็น Wraith ไหม แล้วก็จับเวลาด้วยนะฮะ นี่แน่ เก็บ stack ได้นะครับ ว่าผมจะจามอ่ะ แป๊บนึงนะ ตัวนี้ไม่ใช่ทาเย ไม่ใช่ดิวเจน ไม่ใช่โมลอย ไม่ใช่ทวิน ไม่ใช่ฮันตู ไม่ใช่เรเวนแนน ไม่ใช่ไรจูด้วย ไมลิงไม่แน่ใจฮะ แต่โยไคเนี่ยไม่น่าใช่ แม่งตามถูก โอนี้ไม่ใช่ Wraith ไม่ใช่ Phantom ไม่ใช่ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูสปิริตนะครับ กับ Wraith กันนะ หวัดกินอ่ะ โอ้ย อยู่ห้องเมโนอ่ะ โอเค ผีอยู่ห้องเมโนนะฮะ โอ้ย เบเกอร์อยู่ใต้ดินว่ะ <coughs> ผมว่าแบบเป็นหวัดทั้งคลิปนะครับ คลิปเนี้ย เบเกอร์ใต้ดินครับ อาจจะพูดแบบไม่รู้เรื่องนะ ไม่ดิ พูดรู้เรื่องแต่อาจจะพูดไม่ชัดนะครับ เป็นหวัดไง อาจจะแบบโอ้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวคนเป็นหวัดอะโอ้1 นาทีแล้ว หากระดูกไปพลางๆนะครับ อ๋อเจอแล้วเจอแล้วโอเค เหยียบเกลือนะครับ ไม่ใช่เลดนะ โอเค <coughs> ตอนนี้ก็1นาที36วินะครับ <coughs> 40แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่า จะเป็นสปิริตไหมนะครับ แต่ว่า demon เนี่ยไม่ใช่แน่นอนนะ จะเป็น poltergeist หรือเปล่าหรือจะเป็น Myling หรือเปล่านะครับเกมนี้ก็ ต้องมาดูกันนะครับแต่ว่าเราจะต้องล้างแค้น2ตัวนี้ให้ได้นะ ก่อนที่แม่ผมจะป่วยเนี่ยไอ้ Myling เนี่ยมันก็ มาตอกผมไว้นะครับ เฮ้ย2นาทีแล้ววะ เราดูไปเรื่อยนะครับก็มีโอกาสเป็น เฮ้ย เป็นของเก่งนะเนี่ย <coughs> เว้ยล่าเหรอ เว้ยไม่ใช่สปิริตครับตัวนี้ poltergeist ปะวะใช่ปะเนี่ย เดี๋ยวต้องดูตอนจุกนะครับ น่าสงสัยอยู่ ผมฟังเสียงนี่ ผมฟังเสียงดูแล้วนี่อาจจะใช่นะ โอ้ยผมว่าใช่แล้วแหละทุกคน poltergeist ไอ้ตัวเนี้ย โอ้โห ชัดเจนเลยได้แก้แค้นแล้วฮะ ทุกคนดูดิ ดูสภาพของที่มันโยนเนี่ยฮะ <coughs> แม่งแบบ กระจายเต็มพื้นเลยอ่ะ ผมจะเอาอะไรผมจะเอากล้องถ่ายรูป กางเขนไป เดี๋ยวถ่ายรูปผีนะครับก็ไม่ยาก <coughs> แต่สิ่งที่ยากคือพูดยังไงให้มันไม่ติดขัดนี่แหละแม่งหวัดแดก เสียงอาจจะแบบเทสดีหน่อยนะฮะ ไม่ใช่ละ รั่วแล้วนี้ อุ้ย ไม่แล้วครับ ถ่ายรูปผีนะฮะก็ ต้องจุ่มอ่ะ โอ้ยแต่ยืนข้างในไม่ดีต้องยืนข้างนอก เอาปิดเบรกเกอร์อีกโอ้ my god ปิดเบรกเกอร์ครับ ไม่ใช่จีนครับ ผมว่ามีโอกาสเป็นไอ้ poltergeist สูงมากเกมนี้ผมฟังเสียงดูแล้ว <coughs> วะ ล่าวะ ย้ายที่เกิดเหรอ เหมือนจะเกิดลงรถครับ <coughs> แต่มันมาไม่ถึงนี่หรอก <coughs> โอ้ยหวัดแดก ไมลิงไม่ใช่แน่นอน หยุดแล้วหยุดแล้ว โอบาเกะกับ Mimic ก็ไม่น่าใช่นะเพราะว่า speed คงที่นะ แล้วก็ไม่เปลี่ยนร่างด้วยนะ เกิดลงรถดิอย่างเงี้ย ใช่ไหมงั้นวางลงรถดีกว่าครับ ใช่ใช่อยู่ลงรถ <coughs> เอาของมากองดิ เนี่ยตรงเนี้ย <coughs> เรามีที่แอบอยู่นะ <coughs> โอ้ยแม่งเอ้ยหวัดกินเว้ย ไอแฮมดูคลิปเลย เว้ยสวยดิ เอา ไอห่าเอ้ยอีเวนต์แบบนี้ขอร้อง ผมว่าต้องถ่ายตอนโจกแล้วครับรูปเนี่ย มันอีเวนต์ สวยเอ้ยทำดีทำดีแต่อยากเกิดทับตัวนะเว้ย อุ้ย อะไรวะเนี่ย ของแท้วะ <coughs> เอ้ย ระเบิดของดิน้องเอ้ยไม่ดิถ้า จะเล่นตรงนี้ก็ ต้องวนตรงนี้ครับเว้ยมันจะเกิดทับตัวปะเนี่ย ว่าแล้ว ขามุย เป็นไง หลง ผมไม่มีทูบอ่ะ สแต็กได้สแต็กได้ เฮ้ยมันเกิดทับตัวไม่ใช่เฉด ไอตัวนี้ไม่ใช่เฉด โอบาเกะโอบาเกะไม่ใช่ Mimic ด้วย เจอตัวยากว่ะทุกคน ผมสงสัย อะไรวะ สงสัย Poltergeist เนี่ยแหละฮะ แต่ยังไม่เห็นกับตาไง ไปเอาธูปเพิ่มกัน ถ่ายรูปผีไปแล้วเนาะโอเค <coughs> ผมไม่เห็นกับตาดิผมอยากเทสมาก แต่มันต้องโยนลงสูงนะ แต่มันเกิดลงรถอะดิประเด็น ตอนนี้อ๋อมันระเบิดไปนี่หว่า อุ้ยกางเขนไหมครับ กล้องอยู่ไหนอะ อยู่นี่อยู่นี่ Banshee Poltergeist Mare อันนี้ไม่ละ มี Onryo ด้วยนี่หว่าเดี๋ยวเราต้อง ดู Onryo ด้วยนะครับแป๊บนึง <coughs> ผมสงสัย Poltergeist นะ แต่ว่าตัวอื่นก็ต้องเช็คเหมือนกันเพราะว่าเราเจอตัวยากไงมันเป็นผีเดินธรรมดาน่ะ มันเป็นผีที่แบบ ต้องสังเกตจากพฤติกรรมอ่ะมันไม่ใช่ผีวิ่งเร็วอ่ะมัน เกมนี้มันค่อนข้างยากอยู่ครับ วางก่อน โกเลียวรู้สึกว่าจะไม่น่าใช่นะก็เหลือมาแล้ว มียูเลด้วย ต้องไม่เอา อุ้ย เป่าตะเกียงครับ เฮ้ยใช่เปล่าวะ เหลือ1 stack แล้วนี่ เมื่อกี้มันดับก่อนแล้วค่อย ไหม้กางเขนนะ โอเครูปเต็มแล้ว งั้นเดี๋ยวอันนี้มาสิ เหมือนจะอยู่ลงรถไปเลยอ่ะ <coughs> โอ้ออนเรียวไม่ใช่ครับ โอเคงั้นเดี๋ยวมาดู ไอ้ละวะยูเลละกัน งั้นเดี๋ยวเรามาดูยูเล โกเลียว แต่ตอนแรก ผมไม่แน่ใจว่าเกิดตรงไหน อาจจะเป็นห้องคอมห้องเปียโนหรือ ตอนแรกเหรอ ตอนแรกเหมือนจะอยู่ห้องเปียโนนะ แล้วสักพักมันไปอยู่ห้อง ลงรถ อุ้ยเล่นน้ำว่ะ อ่ะผมวางนะ อุ้ยมาวะ ร้อยสามารถแล้ว <coughs> ผมจะดูยูเลด้วย เอ๊ะแต่มันก็ไม่โยนสูงนี่ ไปเอางี้ดูยูเลก่อน <coughs> วิธี test อีกวิธีหนึ่งคือ ต้องเอาของไปไว้ในบ้านเอ้ยในห้อง แต่ก็ไม่เห็นมันจะระเบิดนะ ตรงเนี้ย โมชั่นยังไม่ดังนะ เหมือนจะไม่ออกมาเลยนะครับเนี่ย โอเค อาจจะเป็นยูเลก็ได้ <coughs> เฮ้ยดังว่ะดัง ดังอยู่ดังอยู่ ถ้าเป็นโปรตุเกสมันจะมีเสียงระเบิดที่เป็นเอกลักษณ์ เฮ้ย ลาว่ะ สมันนะครับ ตัวอะไรวะ สมันแล้วครับ โคตรยากเลยเกมเนี้ยตัวอะไรวะเนี่ย หยุดละ ทูบน่าจะหมดละมั้งของผมเนี่ย เฮ้ย ผมมาเปิดประตูเล่นว่ะ ไม่ใช่ยูเลไม่ใช่ยูเล ระเบิดของดิ ผมทูบผมหมดยังวะเดี๋ยวผมขอดูกัน เฮ้ยเดี๋ยวนะมันโยนออกมาถึงนี่เลยผมว่าใช่ว่ะทุกคน มันโยนออกมานอกบ้านเลยอะ poltergeist แน่เลยเนี่ยตัวเนี้ย หมดยังอะ เหลืออันเดียวครับลองดูลองดู เฮ้ยผมว่าน่าจะเป็น poltergeist นะผมว่าอาจจะได้ล้างแค้นว่ะ มันโยนออกมาข้างนอกเลยดูดิเห็นไหม เนี่ยจานกับส้อมเนี่ยกระเด็นออกมาข้างนอกเลยเห็นไหม เออ โอ้ยเวน แต่มันไม่ระเบิดตรงนี้นะ ผีแล้วเป็นอะไรไม่รู้แม่งอีเวนต์แบบชอบมาแบบไม่เป็นตัว ปิดได้มันเนี่ยโอ้โหวะ ปิดไม่ได้ <coughs> เจ็บคอไว้ มันปิดไม่ได้อะ ระเบิดดิระเบิดดิ ผมว่าใช่แหละ poltergeist อะมาโยนออกไปนอกบ้านเลยเห็นไหม ไปละ ใช้คุ้มสมัตอะ เฮ้ยไม่ใช่แล้ว เฮ้ยไม่ใช่แล้ววันเนี้ย Mimic เหรอตัวอะไรวะ ไอ้เดี๋ยว Mimic เหรอ เฮ้ย ใช่ปะวะ Mimic แน่เลย ทุกคน Mimic แน่เลย My God ผมโดนต่ออีกแล้ววู้ ใช่ไหม The Mimic Oh my god โอ้แม่งโอ้ shit ผมโดนต่ออีกแล้ว อะไรวะเนี่ย ผมก็ว่าอยู่แม่งแปลกๆไอ้ผีตัวนี้ โดนตอก ทุกคนผมมีเรื่องจะสารภาพ เกมนี้ผมลืมเช็ค Ghost Orb เศร้าเลยโอเค ก็ได้แบ็คลิสต์มาอีกตัวได้แบ็คลิสต์ผีเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับโอ้ยเจ็บคอว่ะตะโกน <coughs> โอเค ตอนนี้นะครับ ผีในแบ็คลิสต์ก็จะมี Myling Poltergeist แล้วก็ The Mimic นะฮะ โอ้โหแล้วมันจะแก้แค้นสำเร็จเหรอวะ เดี๋ยวจะต้องไปแก้แค้นในคูณ15อีกโอ้ my god คูณ15นี่คือแบบ เอาให้รอดอะเอาให้รอดก่อน เล่นให้รอดก่อนตอบผีผิด ตอบถูกตอบผิดอันนี้ช่างมันเลยเอาให้รอดก่อน อย่าว่าแต่คูณ15เลยเอาคูณ10ตอนนี้ก่อนเอาให้รอดก่อนโดนตอกอีกแล้วฮะ Steve Ghost Hunter ของเรานะฮะ โดนตอกเป็นว่าเล่นเลยช่วงนี้ เกรงใจชื่อผมหน่อย <laughs> โอเคนะครับก็ถ้าเกิดว่าชอบสไตล์การเล่นของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ โอเคก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ โอ้แม่งอันตรายมากนะเนี่ย The Mimic เนี่ยโอ้ my god